สวัสดีครับผมถังเรสซิ่งคนพยัคฆ์ครับ วันนี้มาอัดฟางเหมือนเดิมครับ รอบเย็น อ๋อวันนี้ฟางก็ไม่ค่อยหนาเท่าไหร่ครับ บางๆหน่อย ช่วงนี้บางหน่อยก็อัดไปก่อนครับ ฟางนี่หายากเลยครับวันนี้ช่วงนี้ บางที่ก็ลงไม่ได้ บางที่ก็สีดำ ไม่สวยแล้วฟาง ปีนี้น้ำเยอะครับ อันนี้รถกำลังจวดเลยครับ นี่ถ่ายมุมไกลหน่อยครับวันนี้ นี่ แอล ห้าสิบ ครับ คูปต้าเครื่อง เครื่องอัดแมสซี่หนึ่งสองสี่เก่านอกครับ บล็อกใหญ่ ทางก็หนืดๆครับต้องต้องใช้เต่าเจเต่า สายจวดเลยครับวันนี้ รถจวดอย่างเดียวครับวันนี้ฟางบางๆนี่ วิ่งสบายๆครับ นี่ช่วงค่ำแล้วครับเนี่ย ย้ายกลับบ้านแล้วครับเสร็จแล้วช่วงนี้ ย้ายกลับบ้านครับหาที่ข้ามคันนา